พระ แล้วก็หน้าที่ของโยมก็คือมาอุปถากอุปถัมภ์ค้ำจุนพุทธศาสนา
หลวงพี่ก็ภูมิใจมากเลยได้มาบวช รอมายี่สิบเจ็ดปียี่สิบเจ็ดปีเต็มๆแล้วได้มาบวชเพิ่งมาบวชครั้งแรก แล้วก็ภูมิใจมากเลยได้อยู่อยู่ต่อได้อยู่ไปวันต่อวัน หลวงพี่ก็อยากให้ญาติโยม มาพัฒนาวัดให้ดีขึ้นหลวงพี่ก็เป็นชาวนาเป็นลูกชาวนาเป็นคนจนคนหนึ่ง ก็อยากให้ อยากให้หลวงพี่ไม่อยากให้ทิ้งวัด ถ้าไม่มีวัดไม่มีโรงเรียนบ้านหมู่บ้านก็ไม่เจริญ เราต้องช่วยกันทุกๆคนทั้ง น้องๆก็สามารถมาวันพระนี้สามารถมามารับบุญเก็บกวาดขยะเก็บใบไม้ คนละใบคนละมือคนละไม้คนละมือเก็บกันช่วยกันรับบุญ บุญอันนี้กลับไปใช้ชีวิต มีความสุขทุกวัน
การไปเดินธุดงค์ในครั้งนี้นับว่าเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเพราะการเดินธุดงค์ในครั้งนี้นอกจากจะได้ไปช่วยพัฒนาวัดที่เกือบจะร้างให้กลับกลายมาเป็นวัดรุ่งที่สะอาดสมบูรณ์แบบแล้ว ยังได้สร้างสายสัมพันธ์ระหว่างธุดงคสถานเขาแก้วเสด็จและวัดใกล้เคียงให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันของพุทธบุตรที่จะช่วยทำนุบำรุงวัดทุกวัดให้เจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังได้เรียกศรัทธาของพุทธศาสนิกชนให้หันกลับมาช่วยกันทำนุบำรุงรักษาวัดให้วัดคลองชันราชบำรุงเขตเป็นวัดที่รุ่งเรืองอยู่คู่หมู่บ้านคลองชันตำบลบ้านนาตลอดไป
ผู้กล้าเผ่าพันธุ์ตะวัน ผู้ไม่ไว้วันกล้ากระทำแต่สิ่งที่ดี คนอัศจรรย์ที่โลกใฝ่ฝันมาหลายล้านปี ขอสาดุดีวีรกรรมอันอำไพ ท่านคือต้นแบบอันแสนงดงาม เกิดขึ้นในยามที่โลกขาดความสวัย โลกจะเดินถูกทางนับแต่นี้ไป จงภาคภูมิใจในผลงานที่ท่านทำมา อย่าไปคิดว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นเพียงเล็กน้อย ฝนตกปรอยปรอยก็ยังหล่อเลี้ยงข้าวปลา
ลมเป็นที่ยินดีของคนมีเหงื่อท่วมกายาท่านก็เป็นที่ปรีดา ของชาวลาทุกทุกคน ดังจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางหมู่ดารา งดงามสง่าอยู่บนฟากฟ้าเวหาหน
ท่านก็เด่นเป็นสง่าอยู่กลางหมู่ชน
ขอบูชาเธอเกียรติล้นพ้นพันนานา
ขอบูชา เทิดเกียรติล้น
เทิดเกียรติล้นพ้นพันนานา
แม้ระยะทางจะยาวไกลสักแค่ไหน แสงแดดจะแผดเผาสักเพียงใด แต่ก็ยังคงความปลื้มปิติที่หล่อเลี้ยงใจตลอดเส้นทางที่ก้าวเดิน เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะพลิกฟื้นพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่กับสังคมไทยไปตราบนานเท่านานค่ะ โอกาสทองของชายแมนๆก็ได้มาถึงแล้วค่ะ กับโครงการอุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูปทั่วไทย ในวันนี้เปิดรับสมัครแล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะมีการอบรมขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม วาย เซ็นเตอร์ ดอท คอม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการเข้ามาได้ที่อีเมล dmc guide แอท จีเมล ดอท คอม สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ